อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้นัด เอกราชนะครับคู่หูของผมเพื่อมากินนี่เลย Snoopy Black Burger นะครับซึ่งรู้สึกจะออกมาเพื่อโปรโมทหนังอันใหม่มั้งใช่ไหมครับ Snoopy and Charlie Brown พูดจริงๆดูแล้วมันก็เหมือนกับ Mac Spicy Chicken ธรรมดาเลย <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็นอะไรพิเศษนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปกินกันก่อน มันอาจจะมีแบบซอสอะไรพิเศษก็ได้นะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาเอกราชกันดีกว่า
macdonald จากความเผ็ดร้อนและรสชาติยอดนิยม
อ้าวเอกราชเป็นไงครับ
อ้าวคุณ
โอ้โหเฮ้ยคุณจะ
ผมกำลังจะแกะกินเลยรอคุณนานมากเนี่ย
เดี๋ยวดิเรามากินเบอร์เกอร์กันไม่ใช่เหรอครับคุณจะมาแกะอะไรกินอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อ นี่ผมหิวแล้วเนี่ยคุณรู้ว่ามาช้า
ไทยบานาอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนนะครับไปเฮ้ยเดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ข่าวว่าคุณเลี้ยงใช่ไหมวันนี้นะแล้วนี่คุณแต่งตัวอะไรนะฮะ
จัดไปวันนี้ อ้าวคุณก็
ออกรายการนะฮะมัน
หลังจากเตะบอล
ดูกาลเทศะหน่อย
คุณน่ะแต่งตัวหล่อเกินไปวันนี้นะครับ
เฮ้ยนี่มันก็ชุดธรรมดาของผมเหมือนเสื้อยืดนะ
ครับผมก็
ไปเดี๋ยวไปสั่งกันก่อน
ได้ครับผมสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยว อ้าวจริงเหรอจ่ายตังค์ไปด้วยยัง
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้นะสำคัญเลยครับไปงั้นเดี๋ยวไปเอาก่อน
เฮ้ยเออพี่ทำไมวันนี้เราต้องมาที่นี่อะผมรู้สึกว่าคุณไนท์
โอ้ เอ้า คุณไม่เห็นครับ
ปกติจะไปแบบอาหารแปลก
คุณไม่เห็นร้านไฮโซขนาดไหนครับนี่ดูมีค
ๆอ๋อ
ริสต์มาสตั้งด้วย
ครับ
คือความจริงก็คือเราใช้งบไปเยอะแล้ว
แล้ว
เราต้องลดระดับ
คุณพาผมมาทานอะไรเนี่ย
โปรดิวเซอร์บอกว่าใช้เงินไปเยอะแล้วเห็นไหมก็นี่เห็นไหมคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยฮะเนี่ยชาลีบราวน์ชาลีบราวน์
มันคือ
นี่ครับเบอร์เกอร์ snoopy ออกมาเพื่อโปรโมทหนังใหม่ที่กำลังจะออกใช่ไหมครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปดูแล้วก็จะมารีวิวเหมือนกันนะครับ
ไหนๆก็มาแล้วผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน
โอเคเปิดผมอยากเห็นเหมือนกันไหนดูดิ
อื ม
เฮ้ยสวยเหมือนในรูปเลยอ่ะ อุ้ยเป็นอาหารชุดแรกที่สั่งจากแม็กแล้วเหมือนในรูปนะเนี่ย
ทำไมมันต้องสีดำ
เดี๋ยวเพิ่งไล่ผมออกจากร้าน เห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะผสม charcoal อะไรป่ะ
Charcoal แล้ว charcoal นี่คืออะไร
ผสมถ่านนะครับถ่านที่คุณมาใช้ไว้เผาไฟ
ถ่านอ๋อ ครับ
ไหนลองชิมดูดิอร่อยเปล่า
ผมว่ารสชาติมันน่าจะแปลกจากเดิมนะ
ไม่รู้ดิแต่
ขออนุญาตจับ
หน้าตามันเหมือนแบบ หน้าตามันเหมือน spicy chicken burger เนาะ
ครับ ไส้ข้างในเหมือนกันเลยครับ Spicy Chicken
อย่างนี้จะมากินถ่านคุณลองก่อนแล้วกันนะถ้าเป็นหนูตะเภาก่อน ผมกินเฟรนช์ฟราย snoopy ก่อน อุ้ยอร่อยมากเลย
<chuckles> ยัง เอางี้แล้วกันครับ
เอายังไงครับ
คือเรื่องไก่เนี่ย
เอา
มันก็ปกติของมันอยู่แล้ว ผมอยากชิมอันนี้
คุณจะกินขนมปังเปล่าๆก่อนนะ
ผมขอชิมอันนี้ก่อนนะครับ
ดูดิ เป็นไง อร่อยไหม
เดี๋ยวนะครับ อืม เอาตรงๆเลยผมคิดว่ามันนุ่มกว่าขนมปัง
เป็นไง ไหนไหนไหนเอามาด้วยดิ
ธรรมดา ของแม็กนะครับ
เฮ้ยมัน อืม
นุ่มกว่าไหมผมว่ามันนุ่มกว่าขนมปังธรรมดาของแม็กนะครับ
อืม เหมือนคุณภาพมันดีกว่าของปกตินิดนึงครับ
ใช่ครับ
โอ้
แต่ผมว่าแบบ ชุดละเซ็ตละกี่บาทครับ
นี้น่าจะเท่า
139 บาท
ถ้าชิ้นเดียว59
ครับผม
ถ้าเกิดสั่งเป็นเซ็ต139ครับ upsize ก็บวกไป20เป็นจัมโบ้ใช่ไหมครับตรงนี้เราก็จัมโบ้เลยโอ้ระดับเราแล้วใช่ไหมไปกินโรงแรมก็เต็มที่
ครับ
นะ
อ่ะทีนี้ผมจะลองเต็มคำ
เอาให้มันทั้งอันเลยครับ ไหนดูดิ โอ้พระเจ้า โอ้กินได้ ไร้มารยาทมาก ไงครับเฮ้ยไก่มันดูดีกว่านะ
ข้างในผมก็ยังรู้สึกเป็นเหมือนก็ spicy chicken ครับ
อ๋อก็คือสรุปก็คือข้างในเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เปลี่ยนแค่ภายนอก
ต้อง
โอ้แม่ง เจ้า อ๋อ เราดูอาหารโปรดิวเซอร์นะครับ แบบโอ้โหสร้างภาพมากเลยอ่ะดีสลัด น้ำแอปเปิ้ล เรากินอะไร
อาหารคลีนดูพวกเรากินถ่าน
เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายโค้ก จะเหลืออะไรเนี่ย
ช่างแตกต่างกันมาก
ดูจากพฤติกรรมแล้วไม่รู้แต่งไปทำไม
โอเค
เป็นไงครับ
ผมรู้แล้ว charcoal คืออะไร
อะไรครับ
charcoal ก็คือชาเย็น ถ้าชา hot ก็คือชาร้อน เอ้าไม่ถูกเหรอครับ
โอ้สุดยอด
แล้วสรุป charcoal มันคืออะไรครับ
มันมีสาระบ้างไหม charcoal ก็คือถ่านนะครับถ่าน
มีคุณสมบัติยังไงครับพี่
มันจะดูดซับของเสียในร่างกายคุณเคยกินไหมเวลาท้องเสียมาชาแบบอะไรนะถ่านอัดเม็ดอ่ะใช่ป่ะ
อ๋อที่คุณหมอให้มาทาน
ใช่เพราะผมรู้สึกดูคุณอิดโรยไหมเนี่ยหลังๆอ่ะเหมือนท้องจะเสียไม่รู้เป็นโรคอะไรหรือเปล่า
อย่างนี้ผม ต้องทานเยอะๆใช่ไหมเนี่ยเพื่อกันท้องเสีย
ใช่ ผมอุตส่าห์พามาเห็นไหมโอ้โหคุณต้องขอบคุณผมแล้ว
อ๋อสรุปก็คือมีคุณสมบัติในการดูดซับของเสียในร่างกายนั่นเอง
ใช่ครับแต่จริงๆมันโฆษณาไปงั้นนะครับยังไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับ
ครับ แต่ว่ามาคราวนี้ก็
อ๋อ
แป้งมันรู้สึกแตกต่างนะผมว่า
ก็ยอมรับตอนแรกนึกว่าจะแบบมันจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยใช่ไหมแต่ก็ต่างจริงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราไปสรุปกันเดี๋ยวไปสรุปข้างนอกดีกว่านะครับเดี๋ยวสรุปแถวนี้อาจจะโดนเขารุมกระทืบเอาได้ตามสไตล์ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้อง
ใช่ครับคุณแซวเขาว่าเยอะนี่
เฮ้ยไม่มีผมมีชมอย่างเดียวตอนไหนไม่เคยแม็กเมิกอะไรผมไม่เคยโฟจงฟูจิผมไม่เคยแซว
ครับ คุณไม่เคยหลุดปากมาเลยใช่ไหม
ไม่มีไปดูเทปเก่าๆได้เลยไม่มี
ได้ครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ
ครับ เนี่ย อ๋อ
อ๋อ
ก็ 14 มกราใช่ไหมครับเขาบอกว่าขายจนของหมดหรือ
ใช่ครับ
14 มกรานะครับแต่มันไม่หมดอยู่แล้วไม่มีใครสั่งนะใช่
ดูรอบๆก็ยังไม่ค่อยมีใครสั่ง
ตั้งแต่ผมไปแม็กมายังไม่เคยเห็นใครสั่งเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยคง 14 มกราแน่นอน
ครับแต่ว่าก็อยากให้ลองเพราะมันแตกต่างจริงๆนะครับ
นะครับ ใช่ไหมแต่ช่วงนี้ก็กำลังฮิตนี่เบอร์เกอร์แบบนี้ใช่ป่ะเห็นแบบ
ใช่ครับ
food truck ชอบขายกันอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบขี้เกียจไปนู่นก็มากินที่นี่ก็ได้นะครับก็
ลองมาลองที่นี่ก่อน
ถ้าชอบค่อยไปกินของ food truck หรือไม่ต้องก็ได้ไปกินที่นี่ก็ได้
เพราะความรู้สึกมันเหมือนกับซาลาเปา นะ
มันหนืดๆกว่ามันจะหนานุ่มกว่าไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะต้องลองเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซบข้างนอก
เนื้อของแป้ง ครับผมก็เราก็ไม่ได้มาทานแม็กกันนานนะครับผม
อิ่ม
ก็บรรยากาศก็รู้สึกจะแตกต่างจากเดิมนะเนื่องจากผมไม่ได้เข้านานแล้ว
บรรยากาศดีขึ้นนะผมว่า
ใช่ใช่ครับก็จะมีส่วนของ Wi-Fi บริการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีพวก
แต่มีคนชอบมานั่งทำงานกันเยอะ
ที่ ใช่ครับที่เสียบปลั๊กค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ไหม แต่เอกราชไม่ค่อยมองโต๊ะเราเลยนะไม่รู้มองอะไรมอง
อ๋อผมก็สำรวจร้านว่าเฮ้ยเขาปรับปรุงสวยดี
ภรรยาคุณรู้ไหมเนี่ยว่าคุณอะไรเนี่ย
อ๋อผมก็อยากให้เขารู้สิครับ
ดูเทปนี้ก็รู้แหละ
ครับ
ครับก็เป็นไง
ครับผมก็มาสรุปตัวนี้นะครับผม
เบอร์เกอร์คุ้มไหม
ก็ Snoopy Black Burger นะครับผม ก็อย่างที่บอก
คิดว่าราคาขนาดนี้ชิ้นละ59 บาทเอ้ยผมว่าก็โอเคนะ
ครับผม
พูดจริงคือตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหมือน McSpicy เฉยๆใช่ไหมแต่พอกินเข้าไปรู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจทำมากกว่าครับแบบปกติสั่ง McSpicy อ่ะ3 วิก็มาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าสั่งอันเนี้ยเขาเหมือนไปทำอยู่ประมาณ5 นาทีอ่ะแล้วออกมาคือแป้งเนี่ยต่างแน่นอนครับ
ใช่
มันหนานุ่มใช่ไหมอย่างที่บอกไปแล้วก็เหมือนซาลาเปาอะไรเงี้ยแต่ตัวไก่ผมว่ามันก็หนาและเยอะขึ้นกว่าปกติป่ะ
ใช่ครับ รู้สึกว่ามันไม่เหนียวด้วยเอาพูดจริงๆนะครับ
เหมือนเขาเพิ่ง
เหมือนกับเพิ่งทอดมาใหม่ๆ
ใช่ไม่รู้ว่าเราโชคดีเองหรือว่าแบบมันเป็นอย่างนี้ทุกอันจริงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุณคิดว่าคนน่าจะลองไหมใช่ไหม
ใช่ สมควรจะลองครับสำหรับราคาเท่านี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ
ใช่ไหมแบบว่าไหนๆเขาก็ทำมาแล้วครับก็ช่วยๆเขาหน่อยผมว่านะลองสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันถ้าไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับสมมติถ้าเกิดชอบกิน
ครับ
McChicken spicy อยู่แล้วอ่ะก็ลองสั่งอันนี้สักครั้งหนึ่งผมว่าไม่เสียหายใช่ไหมแต่เสร็จแล้วไอ้คุณสมบัติของการอะไรนะถ่านช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยดูดซับในส่วนของ
ก็ ไม่ต้องไปหวังว่าหรอกนะครับไม่ต้องจำก็ได้เพราะมันไม่ช่วยหรอก
ครับผมก็ย้ำนิดนึงนะครับเมนูนี้มีถึง 14 มกราคมเท่านั้นนะครับผมสำหรับผู้ที่ดูรายการหลังจาก
ใช่ไหมครับ
14 มกราคมก็
อ๋อก็ไม่ต้องกินแล้วนะครับ
อาจจะพลาดแล้วนะครับผม
ก็ไม่ต้องดูรายการนี้เลย
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก
ไม่ใช่ครับยังต้องดูอยู่ครับผม
อ๋อโอเคใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดดูอยู่หลัง 14 แล้วเขายังขายอยู่ก็แสดงว่าเขาโกหกเรานะครับ
ครับผม
งั้นอันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดเราใช่ไหมแต่ว่าก็ ก็ ปกติถ้าเกิดเป็นเทปอื่นก็ไปดูย้อนหลังมันก็ยังไปกินทันเนาะแต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
ก็ถ้าช้าก็อดนะครับผมก็ใช่ไหมพลาดของดีใช่ไหมแต่ว่าไม่มีของแถมนะครับถ้าใครสงสัยไม่ได้แบบว่ากินแล้วแถมตุ๊กตา snoopy อะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่เมื่อกี้แถมแล้วคุณแอบเอาไปแล้วป่ะ
ไม่มีครับ
โอเคก็ไม่มีนะครับมีก็แค่แบบที่ใส่เป็นไฟเป็นชาลีบราวน์แค่เด็กมาเพราะนั้นก็คอของแถมก็ไม่ต้องสักก็ได้นะครับแต่ก็ยังไงวันนี้เราก็อิ่มมากแล้ว
ครับ
ใช่ไหมตังค์ก็อยู่ครบพ่อเอกราชเลี้ยง
ใช่ครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว เรา
โอ้คุณตอแหลมากเลยใครให้คุณใส่ชุดแบบ
เนี่ยผมไป
นี่คุณอยู่บ้านหรือไง
ออกกำลังกายมา
อันนี้คุณนอนอยู่บ้านแล้วกิ้งมาหรือไงครับก็ยังไงก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปร้านที่หรูแบบนี้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็หวังว่าไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับแต่วันนี้ยังไง
หรือถ้าทางบ้านมีร้านที่อยากจะนำเสนอนะครับก็ลองติดต่อมาได้นะครับ
ใช่เลยคอมเมนต์มาหน่อยเพราะเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะว่าร้านดึกๆอ่ะมันหายากเหมือนกันนะใช่ไหมอย่างวันนี้เตะบอลเสร็จ
ใช่
4 ทุ่มครึ่งเนี้ยมันก็ไม่รู้จะไปไหนจริงๆอ่ะครับ
ใช่
กว่าจะถึง 5 ทุ่มมันก็ปิดหมดแล้วใช่ไหมอีกอย่างเราก็โดนแบนจากหลายร้านมากแล้วนะครับเพราะไปแซวไปเหน็บเขาไว้เยอะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้ารู้ร้านไหนอ่ะรบกวนคอมเมนต์สักนิดนึงเดี๋ยวเราจะได้ลองไปชิมกันใช่ไหมเอาแถวลาดพร้าวแล้วกันนะครับถ้าไกลกว่าก็ได้ก็ลองดูแต่ก็เดี๋ยวตามไปนะครับก็ไงวันนี้ก็
ครับผม ใช่
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อิ่มมากไงก็เดี๋ยวหวังว่าเจอกันคราวหน้าโอ้โหสวัสดีครับ
ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรายการเราด้วยนะครับก็รบกวนฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมสำหรับ เพื่อที่จะแนะนำให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ดูรายการของเราบ้างนะครับ